สวัสดีค่ะ เรามาเจอเจอกันกับบ้านสีขาวและท่องโลกสดใสทางช่อง YouTube ของดิฉันเองค่ะ เปิ้ลอนามานค่ะ ตรงนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ทั้งเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องของความรู้ทั่วๆไปโดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนี้ มีเรื่องราวเยอะแยะเนาะทั้งประเทศไทยของเราด้วยล่ะค่ะ แต่ที่แน่ๆเรื่องราวของโควิดยังอยู่กับเราไปอีกนาน ถึงแม้ว่าคุณหมอเขาก็บอกแล้ว ถ้าเผื่อว่าจะห่างหายไปเราไม่รู้ว่าเขาจะไปเมื่อไหร่ไงแล้วก็ก็ติดหน้ากาก ไว้ตลอดเวลา แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการจับเมนูอาหาร การจับของสาธารณะอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ล้างมือบ่อยๆ ห่างไกลจากโควิดแน่นอน วันนี้ไปดูเรื่องราวกันที่น่าสนใจกับบ้านสีขาวค่ะ
ค่ะก็พูดเอ่อเอ่อเรื่องสุขภาพเรื่องต้อหินเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เป็นกันเยอะมาก
อ่า ฮะ
บอกเพราะว่าเพราะว่านี่ไงคะเอ่อ
แล้วมันจะรู้อาการยังไงอะ
เนี่ยค่ะ ก็คืออาการของต้อหินหลักๆเลยเนี่ยค่ะ ก็คือ ภาพจะเริ่มไม่ชัด
อ้าว
นะคะ ก็คือว่าเขาบอกว่าวิธีการตรวจสอบง่ายๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอายุปะ
ค่ะ จริงๆอายุก็มีผลค่ะ ก็คือถ้าเกิดเป็นวัยกลางคนน่ะนะคะ ตั้งแต่อายุสี่สิบปีขึ้นไป
กลาง สี่สิบนี่กลางแล้วเหรออย่างพี่ก็สูงอายุเลยดิ
ก็ <laughs> เอ่ออุตส่าห์ไม่พูดถึงนะคะ
เออ
แล้วก็
อ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกอย่างเงี้ยอ่านว่าอะไรน้องเนง
แล้ว เอ่อเดี๋ยวนะคะ
อะไรอะไรกรโคมาโคม่า
glaucoma
อ่าต้อหิน
glaucoma ต้อหินนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือเป็นพวกเริ่มจากวัยกลางคนขึ้นไป สี่สิบ ขึ้นไป แล้วก็มีประวัติว่าครอบครัวเคยเป็นมาก่อนนะคะ
อืม วะ
แล้วคนที่เคยมีสายตายาวมากๆ หรือสั้นมากๆนะคะ
อ้าว พี่ดิพี่ดิ
ที่เคยแบบมากๆเลย
ยาว
อ่า ของหนิงหนิง
ตอนเด็กๆอะต้องไปเรียนหลังห้องอะ
เหมือนกันหนิงหนิงเด็กตายาวมากค่ะ
คือ อาจารย์ให้เห็นเราตัวเล็กก็ให้มานั่งหน้านั่งหน้าเสร็จแล้วปรากฏว่าเราภาพเบลอร์
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็ต้องไปนั่งเรียนข้างหลังเออเห็นชัด
อ่า อ่าใช่อ๋อนี่อ๋อนี่เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ
อาศัยตายาวตั้งแต่เด็กดิฉันก็แก่ตั้งแต่เด็กสิ
ใช่ ก็อันนี้อันนี้
อ๋อคือมีสิทธิ์ที่เป็นต้อหิน
ใช่ มีสิทธิ์ที่เป็นต้อหินนะคะ
อ่ะและอะไรอีก
แล้วก็พวกที่เคยใช้สเตียรอยด์มาก่อนเป็นระยะเวลาหนึ่งก็คือระยะเวลานาน แล้วอีกอันนึงก็คือคนที่มีเอ่อโรคเกี่ยวกับระบบเลือด เส้นเส้นเลือดหรือโรคเบาหวาน
อืม
พวกความดันนี่ก็มีส่วนด้วยนะคะ อันนี้เป็นความรู้ที่เคยได้มาความดันสูงค่ะ
ความดันสูง เออไม่ให้ความดันต่ำ
ทีนี้วิธีเช็คง่ายๆเขาบอกว่าให้ดูความคมชัดของสายตาตัวเอง โดยที่ให้ เอ่อ เพ่งไปที่ตัวอักษรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วปิดตาข้างหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ดูว่าความชัดอ่ะ
อืม ปิดละ
ปิดแล้ว
แล้วไง
พี่เปิ้ลดูเขาบอกให้ดูจากข้างๆก่อน
เอามาดูกันคุณผู้ชมค่ะปิดตาข้างหนึ่งแล้วไง
ค่ะ นะคะ ก็คือดูว่า เอ่อ ด้านข้างเนี่ยมันชัดไหมมันเบลอไหมนะคะ คือถ้าเรามองตรงกลางเนี่ย สมมติว่าถ้าเราอ่านหนังสือแถบแถบลายเนี่ย เราดูตัวสุดท้ายก่อน ดูว่าขอบมันคมไหม ภาพที่เราดูมันคมไหมค่ะ อันนี้ก็คือถ้าถ้าเบลอนี่ก็มีโอกาส
เดี๋ยวดิ สมมติพี่เปิ้ลจะอ่านหนังสือปิดตาข้างหนึ่ง
เห็นไหม อ่า อ่า
ก็ยังเห็นอะ
มันคมไหมคะ คือเห็นนะเห็น
ไม่คมหรอก
อ่านั่นแหละค่ะ
อ่ะปิดข้างซ้าย
อ่า
เออข้างนี้ดีกว่า
อ่า เนี่ยแหละค่ะ ก็คือมันก็เป็นอาการขั้นต้น เพราะฉะนั้นถ้า
อ่ะแสดงว่าข้างขวา
อันนี้คือการเช็คขั้นต้น จากนั้นก็รีบไปหาหมอเลยค่ะ ก็คือถ้า
คนเราต้องตรวจสายตาอยู่แล้วทุกปีไม่ใช่หรอ
จริงๆก็ไม่ ส่วนใหญ่ไม่หรอกค่ะพี่เปิ้ล แบบหนิงเองก็ไม่ได้ เรื่องสายตานี่อาจจะเป็นเรื่องหลังเลย
น้องหนิงก็ผิดจริงๆเขาตรวจทุกปีนะตาเนี่ยตาฟันฟันนี่ต้องหกเดือน
ค่ะ จริงจริงๆสุข อ่ะปกติคนเรา
ตาเนี่ยหนึ่งปี
ใช่ คือ คือเวลาเข้าโรงพยาบาล เอ่อ ไป check up เขาเรียกนะคะ ตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี ส่วนมากจะซื้อแพ็กเกจไงคะ ที่เขามีแบบว่าแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจสองแพ็กเกจสาม มันส่วนมากบางทีไม่ได้รวมสายตาไว้ บางที่ก็ไม่ได้รวมสายตา
มันไม่มีอยู่แล้วตากับฟันนี่ไม่รวมอยู่แล้ว
ค่ะ มันต้องตรวจพิเศษ
ของพี่ก็ไม่มีอยู่แล้วตากับฟันเนี่ยแต่ถ้าเราซื้อ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำ ค่ะ
อินชอรันเป็นพันนะรวม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นตากับฟันส่วนมากเขาไม่เขาไม่รวมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้ค่าใช้จ่ายสูง
ใช่ แต่นี่ต้อหินเนี่ยมันไม่ค่อยรู้อาการนะคะ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้อาการ
เราจะรู้ได้ไง
มันจะค่อยๆคืบคลานมาเรื่อยๆ ก็เนี่ยค่ะถึงบอกว่าภาพมันจะเริ่มไม่คมชัดอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีอีกประเภทหนึ่งคือเป็นแบบต้อหินแบบเฉียบพลัน
เอ้า
เฉียบพลันเขาบอกว่าจะมีอาการปวดหัวปวดตาอย่างรุนแรง แล้วก็ตาแดงน้ำตาไหล
เอ้าตอนนี้กำลังไหลอยู่ค่ะ
ดวงตาสู้แสง อ่า ดวงตาสู้แสงไม่ได้ ตาเริ่มมัว
อันนี้สู้ได้
เริ่มเห็นแสงสีรุ้งรอบดวงไฟเป็นไหมคะ
ไม่เป็น
อ่า โชคดียังไม่ ยังไม่เป็นไร มีการเวียนหัว
ไหนแล้วโอ้
คลื่นไส้อาเจียนอ่ะ
เวียนหัวเนี่ยเป็นบ่อย
อันนี้ถือว่า อันนี้ถือว่าเฉียบพลันต้องรีบหาหมอด่วนนะคะ แล้วก็วิธีรักษาต้อหิน เขาก็ เอ่อ และอันนี้ให้หมอหลังจากหมอตรวจแล้วเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ สาม วิธีก็คือ หนึ่ง บางที่อาจจะไม่ต้องผ่าตัด ใช้หยอด ใช้ยาหยอดตา
อืม อืม
อันที่สองก็ใช้เลเซอร์นะคะ อันที่สามก็คือการผ่าตัดเลย
โอ้ยสยอง
ซึ่งก็มี สาม ขั้นตอนในการดูแลรักษาแต่ที่สำคัญอย่างที่พี่เปิ้ลบอกอะค่ะว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือไปตรวจตากับแพทย์ทุกๆ
อืม
หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี เพื่อป้องกันต้อหิน
อืม อืม
นะคะ ก่อนที่จะสูญเสียการมองเห็นภาพ ก็ก่อนที่จะหนักเกินไปค่ะ ก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สภากาชาดไทย แล้วก็โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่ให้ข้อมูลที่ได้ข้อมูล
เราจะล่ำลากันไป ผู้หญิงเราตอนนี้สิ่งนี้สำคัญมากเลย อืมเป่าค่อยๆนะ เพราะว่าคนเดินเดี๋ยวเขาจะตกใจ นกหวีดนี่แหละค่ะ แล้วก็มีพริกไทยสเปรย์แต่ที่เมืองไทยใช้ไม่ได้นะ ที่นี่ใช้ได้ไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ยังมี alarm เวลาที่ดึงไปที่ฉันเคยนำเสนอแล้วแล้วมันจะร้องดังมากไม่รู้กี่เดซิเบล อันนั้นก็เป็นเครื่องป้องกันตัวได้สำหรับสาวๆเราไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกาหรือที่ประเทศไทยช่วยเหลือตัวเองได้แน่นอนค่ะ เผื่อและใครๆเขาจะได้ยินเวลาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรอย่างนี้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณติดตามอย่าลืมว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับช่องบ้านสีขาว USA เป็นช่องของเปิ้ลแล้วนะคะ ตอนนี้ขาว USA เป็นช่อง YouTube นี่แหละค่ะ ติดตามได้ใหม่คราวหน้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดย สมุนไพรพระสรีนาถสกัดจากน้ำมันต้นสิรินธรวลี หนึ่งเดียวในโลก สนับสนุนรายการโดยห้องอาหารเพรสิเดนท์ไทย เมืองพาซาดีนา